สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวยูทูบครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมงคลซาวด์ดั้มซิ่งไทยแลนด์ครับ คลิปนี้พามาเยี่ยมเยือนทีมงาน ป.มะลิซ้อนครับพี่น้อง ทีมงานนี้ได้ข่าวว่ามีแต่รถแรงๆ ครับ <laughs> เดี๋ยวมารอชมครับว่าแรงแค่ไหน คันนี้ซีซีน้อยครับนี่ โอ้ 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 เหยียบ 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 <laughs> มาแล้วได้ช็อตเด็ดเลยครับนี่ เหยียบ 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 โอ้ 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 เอือก เอือ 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 โอ้ <laughs> โอ้ คันนี้ต้องรอรอบครับพี่น้อง โอ้ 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 เหยียบ เหยียบ <laughs> เออ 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 โอ้ย ยังรอดครับ <laughs> ยับ โอ้ ลูกพี่ท้ายตูด ตูด ตูดระเบิดแล้วนั่นน่ะ <laughs> โอ้ คันนี้แจ่มครับนี่ แจ๋วเลยครับ เดี๋ยวทักทายเสี่ยอีฟนะครับ สวัสดีครับ โอ้ มาแอบอยู่นี่เอง ได้กี่เที่ยวแล้วนี่
ได้ 10 กว่าแล้ว
10 กว่าแล้วบ่ ยี่
วิ่งแต่ 7 โมงเนาะ
แม่นบ่ โอ้ ได้เยอะแท้
มาจากไหนนี่
ว่าจะไปบ้าน มาหาเลยเนี่ย นู่นขับไปนู่น โอ้ ไปตั้งไกล
โอ้ วันนี้ช็อตเด็ดเยอะนะ
นี่ วิ่งกี่คันนี่
วิ่งอยู่สี่คันครับ
สี่คันบ่
ครับ
โอ้ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ๋อ
อีกหน่วยหนึ่งอยู่บ้านสุขสำราญ
อ๋อ อันนั้นเสี่ยโจ้ขับอยู่นั่นบ่
อันนี้หน่วย 1
อันนี้หน่วย 1 นั่นหน่วย 2
ครับ
โอ้ มีกี่หน่วยนี่ทั้งหมด
สองครับ
สองหน่วยบ่ ป.มะลิซ้อนมีอยู่สองหน่วยครับนี่ นี่เสี่ยเอฟครับ
บินเมดครับ
รถแรงไหมนี่
ไม่แรงหรอกครับ แต่คนขับมันห้าว
โอ้บ่ <laughs> โดนตัวไหนมาเนี่ย
โอ้
กินน้ำมะพร้าวบ่
ครับ น้ำมะพร้าว
โอ้ ยับ เทตรงไหนนี่
ในหมู่บ้านครับ
ในหมู่บ้านบ่ เอ้า คันสีขาวไม่ได้วิ่งด้วยบ่
สีขาว
ของ
รถฟาร์ม รถฟาร์มเขาวิ่งอยู่บ้านสุขสำราญ
อ๋อ ไปวิ่งอยู่สุขสำราญบ่
ครับ
อ๋อ
อันนี้ก็แยกทีมอยู่ฝั่ง
อ๋อ
ฝั่งนั้นก็สี่คันเหมือนกัน
สี่คัน
ครับ ฝั่งละสี่พอดีเลย
อ๋อ ในรถบางกะโลงเนี่ย
ครับ
ใช่ไหม
นี่ก็สายลั่นคันนี้
สายลาดเนาะ อ่ะมารอชมรถ CF ครับ
ครับ
คันนี้เป็น ฮีโน่ คันนี้น่าจะ175หรือเปล่าครับ เดี๋ยว CF บอกว่ารถไม่แรงครับแต่คนขับมันห้าวรอดูครับห้าวจริงไหมนี่ ได้เจริญเลย อ้าว โอ้ โอ้อะไรไม่ลั่นเลยเว้ย เยียบเยียบเยียบ โอ้ โอ้ดินหนืดตลอดเลยครับนี่ รถไม่แรงอยู่ยากครับแบบนี้โอ้ เรียบร้อยครับเสียเอฟ แรงอยู่นี่คันนี้ อ่ะมารอชมคันต่อไปครับนี่ ฮีโน่นายยักษ์ครับ เดี๋ยวทักทายคนขับหน่อย สวัสดีครับ ได้กี่เที่ยวแล้วนี่
เกือบ10แล้วครับ
เกือบ10แล้วบ่ ไวเท่10 พอยเลย
ดาว คุย
<laughs> รถแรงไงนี่
แรงเลยครับ
อีลั่นๆหน่อยเด้อ ได้ข่าวว่าคันนี้สายลั่นนี่ <laughs> ขอลั่นๆหน่อยเด้อ เอ๊ะ <laughs> คันนี้นี่สายลั่นประจำทีมงานปอมลิซ้อนครับ เดี๋ยวมารอชมว่าลั่นจริงไหมนี่ ตอนนี้หน้างานเราอยู่ที่ บ้านโคกยางนะครับพี่น้องบ้านโคกยาง อำเภอกระสังบุรีรัมย์ครับ ทีมงานปอมลิซ้อนก็มีกันอยู่2คันครับไมโคร2คัน2ทีมเนาะ อันนี้เป็นทีมหนึ่ง อีกทีมอยู่ทีม2อยู่บ้านสุขสำราญบ่ตอนนี้ ปอมลิซ้อนครับ บริหารงานโดยเสียโจ้ครับและเจวิ เดี๋ยวมารอชมเจ้าฮีโน่หน้ายักษ์ครับว่าจะแรงสมชื่อไหม โอ้ว่าจะลั่นสมชื่อไหมนี่ก็ว่าสายลั่นประจำทีมนี่นี่ ใส่เอกใส่เอก จัดเต็มครับพี่น้อง <laughs> จัดให้เต็มเลยครับ อ่ะ โอ้ สายขาวเลยนี่ควันขาวแล้วนี่โอ้โอ้ โอ้เหยียบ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  เหยียบเหยียบ โอ้ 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 ขี้หูแทบกระเด็นครับนี่ เออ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  เออ โอ้ ทำไมควันเยอะแท้ลูกพี่ <laughs> ควันนี่ขาวเลยครับ <laughs> โอ้ แรงแรงแรง สายลั่นครับลั่นจริงครับขี้หูแทบกระเด็นครับพี่น้อง <laughs> โอ้ นอนอทำอะไรหนู โอ้ โอ้ขโมยดินเขามาเทได้นี่นะ โอ้ยับ <laughs> เออ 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 โอ้ขโมยดินเขามาเทได้นี่นะ โอ้เลวเลย มาแล้วครับรถหล่อประจำทีมงาน ฟาร์มบ้านนาบ้านเราโอ้โห แจ๋วเลยครับ ถ้าได้สปอตไลท์ข้างบนเนาะโอ้อย่างแจ่มอ่ะ นี่มันดูไปมันขาดตายังไงอู้อู้อู้ไปทางไหนนี่โอ้ โอ้ เอ้าทำไมเสียงท่อมันออกข้างหน้านี่ โอ้มีเสียงถอยญี่ปุ่นด้วยเว้ย โน่ยโอ้ แจ๋วแจ๋วแจ๋ว อะไรพูดว่าอะไรเนี่ย เดี๋ยวไปทักทาย โชเฟอร์หน่อยครับ เสีย สวัสดีครับเสีย ได้กี่เที่ยวแล้วนี่ ถึง20แล้วบ่นี่
6-7 เที่ยวเอง
โอ้เขาได้จาก10กว่าเที่ยวแล้วโอ้ ไปอยู่ไหนมา
ตื่น
โอ้ยับยับยับ โอ้ลั่นไหมคันนี้
ไม่ได้หรอก
เอ้าทำไมเสียง ท่อมันขาดบ่
ท่อมขาด
อ๋อบ่
บืนต้นท่อขาดแล้ว
โอ้รถแรงโน
ปวดหัวเลย
<laughs> รอชมรถแรงครับ โอ้ รถทเกโอ้โน โอ้ทเก โอ้ ใช้ระบบคิมล็อกเลยบ่
อยู่แต่ทุ่งนายังไม่ได้เข้าร้านเลย
เข้าแต่ร้านนี้บ่ เอ๊ะ รถหล่อประจำทีมครับรถหล่อประจำฟาร์มบ้านนาบ้านเราครับเนี่ย คันนี้นี่เป็นรถห้างหรือเปล่าตอนซื้อมาตอนนั้น โอ้กันชนก็หาย เว้ยถอดกันชนออกมันทะแม่งทะแม่งเนาะ นี่ครับ เป็นฮิโนเมกาครับซีรีส์500โอ้ อะเดี๋ยวมารอชมตอน ใส่ดินเสร็จครับ มันๆครับวันนี้เพราะว่าฝนเพิ่งตกเมื่อวานครับนี่ วันนี้เลยสภาพดินก็ หนืดๆครับน่าดูเลยครับวันนี้นี่ เอา เขาเทระวัง โอ้ โอ้ โอ้แรงแรงนี่ เหยียบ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  โอ้เสียงท่อออกแต่ข้างหน้าเลยเว้ย เหยียบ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  โอ้ <laughs> แรงครับพี่น้องแรงแรง นี่ครับ จัดว่าเด็ดกันเลยทีเดียว เจ้าฮิโนเมกาครับ ตอนนี้ก็ครบรอบแล้วครับนี่ วิ่งกันอยู่4คันครับ ยังไงก็ฝาก FC ครับช่วยกดติดตามกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ทางช่องด้วยนะครับ มงคลซาวดัมซิ่งไทยแลนด์ครับ เดี๋ยวรอชมคลิปต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ